สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาแนะนำพระธรรมฉบับศึกษาอีกเล่มหนึ่งนะครับ เป็นพระธรรมเอสราเนหะมีย์ ซึ่งก็เป็นยุคหลังจากที่คนอิสราเอลถูกจับไปเป็นเชลยและได้กลับมาบูรณะทั้งพระวิหารและกรุงเยรูซาเล็มนะครับ ก็คือในยุคของเอสราและเนหะมีย์ ซึ่งเป็นสมัยการปกครองของอาณาจักรเปอร์เซียต่อจากอาณาจักรบาบิโลนนะครับ ซึ่งการประยุกต์ใช้ก็คงจะเฉพาะเจาะจงนะฮะเป็นการที่คนอิสราเอลได้รื้อฟื้นความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะฮะหลังจากที่พวกเขาได้ถูกลงโทษ ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเหตุการณ์ที่เฉพาะเจาะจงนะครับ ก็ขอเชิญท่านได้ศึกษารายละเอียดนะครับ ก็ขอเชิญคุณวิรวิทย์ในการที่จะนำเสนอครับ
ขอบคุณครับอาจารย์เสรีก็มารู้จักกับธรรมเอสราและเนหะมีย์เบื้องต้นด้วยกันนะครับก็ถามว่าทำไมต้องแนะนำพระธรรมสองเล่มนี้พร้อมกันนะครับก็เรามาดูรายละเอียดด้วยกันเลยนะครับมาดูเรื่องแรกด้วยกันนะครับเรื่องของชื่อพระธรรมแล้วก็ความเกี่ยวข้องกันนะครับ ก็พระธรรมสองเล่มนี้นะครับก็ตั้งชื่อตามบุคคลสำคัญนะครับก็คือเอสราและก็เนหะมีย์นะครับเป็นบุคคลสำคัญในช่วงเวลาที่อาจารย์เสรีได้กล่าวไปนะครับช่วงสมัยอาณาจักรเปอร์เซียที่ซึ่งคนอิสราเอลนะครับได้กลับจากการเป็นเชลยที่ถูกกวาดต้อนไปในสมัยอาณาจักรบาบิโลนนะครับพระธรรมสองเล่มนี้นะครับก็เล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องหรือว่าผ่านมุมมองของเอสราและเนหะมีย์เป็นหลักจึงได้ชื่อตามบุคคลทั้งสองท่านนี้นะครับก็หลายตอนในพระธรรมสองเล่มนี้ครับก็มีลักษณะการเขียนเนี่ยเหมือนเป็นบันทึกความทรงจำนะครับของทั้งสองคนเลยนะครับก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นในเอสราก็บทที่7ถึง10นะครับส่วนในพระธรรมเนหะมีย์บทที่1ถึง7ครับก็จะสังเกตว่าการเล่าเรื่องนะครับจะใช้สรรพนามบุรุษที่1หรือว่าข้าพเจ้านะครับหรือว่าพวกเรานะครับก็คือเป็นการเล่าผ่านมุมมองของเอสราและเนหะมีย์เองครับหรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับทั้งสองคนนะครับ ส่วนตอนอื่นๆที่เหลือครับก็เป็นบันทึกเข้าใจว่าถูกรวบรวมมาจากแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับหลายๆแหล่งนะครับ พระธรรมสองเล่มนี้นะครับเดิมในพระคัมภีร์ฮิบรูทั้งเอสราและเนหะมีย์เนี่ยถูกจัดรวมกันเป็นหนังสือเล่มเดียวนะครับโดยที่นักวิชาการพบว่าอารักษ์ที่คัดลอกสำเนาโบราณพระธรรมสองเล่มนี้เนี่ยมีการทำเครื่องหมายครึ่งเล่มเอาไว้นะครับที่เนหะมีย์บทที่3ข้อ32ครับนี้พอยุคสมัยต่อมาครับเมื่อพระคัมภีร์ฮิบรูถูกแปลเป็นภาษากรีกที่เราเรียกกันว่าฉบับเซปทัวจินนะครับก็พระธรรมสองเล่มนี้ก็ถูกแยกออกจากกันนะครับกลายเป็นอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับเพราะว่าคริสเตียนในสมัยต่อมาก็ดำเนินตามแนวทางของเซปทัวจินนะครับโดยที่มีอัครปิตานะครับยุคแรกอย่างเช่นออริเจนกับเจอโรมนะครับก็สนับสนุนนะครับแนวคิดที่ว่าพระธรรมสองเล่มนี้เนี่ยก็น่าจะแยกออกมาให้เป็นเฉพาะแต่ละเล่มนะครับ
ครับก็อย่างที่ได้พูดไปแล้วว่ามี ลักษณะเป็นการบันทึกส่วนตัวและการที่รวบรวมเข้ามา ก็ถ้าภาษาอังกฤษก็คือเขาเรียกว่า first hand experience ก็คือเป็นผู้เขียนโดยที่มีประสบการณ์ตรงได้เห็นเหตุการณ์จริงที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นๆแต่ว่าก่อนหน้าที่ทั้งสองจะกลับมาเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ที่เล่าถึงว่าคนอิสราเอลในยุคที่เริ่มอพยพหรือกลับจากการเชยที่เปอร์เซียเนี่ยต้องเจออุปสรรคอะไรบ้างก็เป็นการเล่าเรื่องก่อนที่เอสราจะกลับก่อนที่เนหะมีย์จะกลับก็เป็นเรื่องที่อาจจะมีการเล่าต่อกันมาหรือบันทึกต่อกันมานะครับ ก็อาจจะพูดได้ว่าจุดเด่นของทั้งสองคนก็จะแตกต่างกันก็คือจุดเด่นของเอสราเนี่ยก็เป็นผู้ที่กลับไปสร้างพระวิหารในฐานะผู้นำทางศาสนาคือเป็นทั้งอารักษ์แล้วก็เป็นคนที่สอนธรรมบัญญัตินะฮะส่วนเนหะมีย์เนี่ยก็เป็นผู้นำทางสายเราเรียกว่าเป็นผู้นำสายการเมืองก็ได้นะก็กลับไปสร้างกำแพงเมืองของกรุงเยรูซาเล็มงั้นบทบาทของสองคนเนี่ยถึงแม้ว่าคนหนึ่งด้านศาสนาอีกคนหนึ่งเป็นด้านการเมืองแต่ทั้งสองคนก็จริงจังกับพระเจ้านะครับจะเห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยก็มีการอธิษฐาน เนหะมีย์เนี่ยก็เป็นนักอธิษฐานแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือเนหะมีย์เนี่ยอธิษฐานบางอย่างที่อาจจะไม่เหมือนกับเอสราแต่ทั้งสองคนก็เป็นผู้พึ่งพาการอธิษฐานที่ว่าทั้งสองคนก็เป็นแบบอย่างสำหรับการอธิษฐานในลักษณะที่แตกต่างกันแต่ก็เป็นแนวทางที่เราเห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยก็พึ่งพาพระเจ้าอย่างจริงจังในการเดินทางกลับไปยังกรุงเยรูซาเล็มครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์แล้วเราก็มาดูต่อด้วยกันนะครับเรื่องถัดมาครับเรื่องของช่วงเวลานะครับช่วงเวลาของพระธรรมนี้ก็ขอพูดถึงทีละแง่มุมก่อนนะครับ แง่มุมแรกขอพูดถึงช่วงเวลาที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาพระธรรมนะครับก็อย่างที่ได้กล่าวไปแต่แรกนะครับว่าพระธรรมสองเล่มนี้นะครับบันทึกเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญเลยนะครับคือช่วงกลับจากการเป็นเชลยที่บาบิโลนเมื่อประมาณปี538ถึง430ก่อนคริสตกาลนะครับในช่วงเวลานี้นะครับชุมชนชาวยิวที่ได้กลับมานะครับก็กำลังก่อสร้างตัวขึ้นใหม่อีกครั้งนะครับที่กรุงเยรูซาเล็มแล้วก็อย่างที่อาจารย์เสรีได้อธิบายไปนะครับว่าเอสราเนี่ยก็คือเป็นปุโรหิตด้วยแล้วก็ทำหน้าที่เป็นธรรมาจารย์ด้วยนะครับส่วนเนหะมีย์ก็เป็นผู้ว่าราชการแคว้นยูดาห์นะครับในฐานะเป็นมณฑลหนึ่งหรือจังหวัดหนึ่งนะครับของอาณาจักรเปอร์เซียโดยที่ผู้เผยพระวจนะร่วมสมัยเดียวกันนะครับกับท่านทั้งสองคนนะครับก็ได้แก่ฮักไกเศคาริยาและมาลาคีนะครับหรือว่าผู้เผยพระวจนะน้อยนะครับพระธรรมสามเล่มสุดท้ายของพันธสัญญาเดิมนี้เองก็อยู่ร่วมสมัยกับเอสราและเนหะมีย์ครับอันนี้เป็นช่วงเวลานะครับยุคสมัยของเรื่องราวหรือเนื้อหาในพระธรรมนี้นะครับ มาพูดถึงเรื่องช่วงเวลาในการเขียนหรือรวบรวมเนื้อหาพระธรรมนะครับตามประเพณีของชาวยิวนะครับถือว่าเอสราเนี่ยน่าจะเป็นผู้เขียนและรวบรวมเนื้อหาพระธรรมขั้นสุดท้ายนะครับสองเล่มนี้ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็แสดงว่าพระธรรมสองเล่มนี้จะต้องเสร็จสมบูรณ์ในช่วงปลายศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาลนะครับหรือว่าประมาณช่วงอายุของเอสรานะครับ ในขณะที่นักวิชาการปัจจุบันนะครับจำนวนมากเนี่ยเชื่อว่าเนื้อหาพระธรรมสองเล่มนี้เนี่ยน่าจะมีการถูกรวบรวมหรืออย่างน้อยมีการแก้ไขใหม่ด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งโดยกลุ่มคนเลวีนะครับเป็นหลักจนเสร็จสมบูรณ์ในช่วงศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาลนะครับ
ก็อาจจะเสริมว่ายุคนี้จุดที่คนยิวมีลักษณะโดดเด่นก็อาจจะพูดเป็นพวกที่กลับมาเนี่ยคือค่อนข้างเป็นพวกที่อนุรักษ์นิยมมากๆแล้วก็คงจะต้องเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องธรรมบัญญัติมาก ก็จริงๆแล้วคนยิวที่กลับมาจากการเฉลยไม่ได้กลับมาหมดครับก็มีส่วนหนึ่งที่เหลืออยู่ในอาณาจักรเปอร์เซียหรือกระจัดกระจายอยู่ซึ่งเราจะเห็นในพระธรรมกิจการในพระคัมภีร์ใหม่ว่าคนยิวเนี่ยเมื่อมีเทศกาลที่อย่างเช่นวันเพนเทคอสต์เนี่ยคนยิวก็จะมาจากหลายที่หลายแห่งก็คือเวลาเขาอพยพเวลาเราบอกว่าเขาอพยพเนี่ยไม่ได้อพยพมาทั้งหมดนะและการอพยพกลับมาจากเปอร์เซียหรือบาบิโลนเนี่ยเป็นการสมัครใจกลับมา คนยิวบางพวกเนี่ยก็ได้ตั้งรกรากอยู่ในต่างประเทศแล้วพวกเขามีฐานะมั่นคง แล้วการกลับมาอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยเขาก็ต้องเจอกับความยากลำบากหลายอย่างถูกต่อต้านจากคนท้องถิ่นนะก็คงคล้ายๆกับสถานการณ์ในโลกของอิสราเอลในปัจจุบันแล้วก็พวกเขาเนี่ยต้องมาสร้างหลายสิ่งหลายอย่างใหม่ก็การเป็นอยู่ไม่สะดวกสบายเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าต้องทิ้งประเทศไปนานต้องประมาณ70ปีนะฮะการกลับมารื้อฟื้นอะไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นลักษณะเนื้อหาในพระธรรมตอนนี้สะท้อนมาก็คือเป็นชีวิตที่ค่อนข้างยากลำบากแต่สิ่งที่โดดเด่นก็คือความจริงจังกับเรื่องพระเจ้าแล้วก็อาจจะมีมิติหรือความคิดทางศาสนาแคบหรือจำกัดกว่าพระธรรมตอนอื่นๆนะครับอันนี้ก็สาเหตุก็คือว่าพวกเขาจะต้องอยู่รอดและถูกกดดันจากคนรอบข้างมากเพราะฉะนั้นหลายอย่างที่อยู่ในพระธรรมตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เฉพาะเจาะจงจริงๆครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ เรามาทำความเข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์ตอนนี้นะครับเพิ่มเติมกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับก็เนื่องจากว่าทั้งพระธรรมเอสราและเนหะมีย์นะครับก็เป็นพระธรรมที่เกี่ยวข้องกันนะครับแล้วก็ทั้งสองคนก็อยู่ร่วมสมัยกันนี่แหละครับงั้นเรามาดูบริบทที่เกี่ยวข้องกับพระธรรมทั้งสองเล่มนี้ด้วยกันเลยนะครับก็มาดูช่วงเวลานะครับแล้วก็เหตุการณ์สำคัญด้วยกันในตารางที่ปรากฏนะครับปีโดยประมาณนะครับปีที่537ก่อนคริสตกาลครับก็เป็นปีสำคัญนะครับก็คือกษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซียนะครับได้ปลดปล่อยเชลยนะครับเชลยที่เคยถูกจับถูกกวาดต้อนมาในสมัยอาณาจักรบาบิโลนนะครับก็กษัตริย์ไซรัสเนี่ยได้ออกกฤษฎีกานะครับให้เชลยเหล่านี้เนี่ยสามารถกลับภูมิลำเนาเดิมนะครับหรือกลับบ้านเกิดตัวเองได้นะครับรวมถึงชาวยิวด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยชาวยิวกลุ่มแรกนะครับก็ได้กลับมานะครับภายใต้การนำของเชชบัสซานะครับก็อย่างที่อาจารย์เสรีได้อธิบายไปว่าเป็นการกลับมาโดยสมัครใจนะครับไม่ได้เป็นการบังคับดังนั้นก็เลยจะมีทั้งชาวยิวกลุ่มที่เดินทางกลับมาที่เยรูซาเล็มนะครับกับกลุ่มที่ยังคงอยู่ที่ประเทศอื่นๆนะครับและในปีที่536ถึง530นะครับก็เริ่มต้นการก่อสร้างพระวิหารนะครับในกรุงเยรูซาเล็มนะครับมีการวางรากฐานนะครับและขณะเดียวกันครับก็เริ่มมีการต่อต้านจากพวกศัตรูที่อยู่รอบข้างด้วยนะครับแล้วก็ปี530ถึง520นะครับในช่วง10ปีนี้นะครับโดยประมาณการก่อสร้างพระวิหารก็หยุดชะงักไปนะครับเพราะว่าชุมชนชาวยิวเนี่ยถูกพวกศัตรูใส่ร้ายนะครับว่าพวกเขาพยายามก่อกบฏกับอาณาจักรเปอร์เซียนะครับก็ทำให้ชาวยิวเกิดความกลัวนะครับว่าจะถูกสงสัยว่าเป็นกบฏแล้วก็จะถูกปราบปรามโครงการนี้ก็เลยหยุดชะงักไปนะครับแต่พอถึงปี520ถึง516การก่อสร้างพระวิหารก็เริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับจนเสร็จสมบูรณ์ก็ตรงนี้เนี่ยก็มีรายละเอียดนะครับเรื่องราวอยู่ในพระธรรมเอสราเนหะมีนะครับแล้วก็มีพูดถึงในพระธรรมฮักไกด้วยนะครับที่ได้ออกมาหนุนใจประชาชนนะครับให้สร้างพระวิหารให้เสร็จนะครับ ก็ในช่วงเวลานี้เนี่ยตรงกับรัชสมัยของกษัตริย์ดาริอัสแห่งเปอร์เซียนะครับพอถึงปี 458 ถึง 457 นะครับเป็นช่วงเวลาที่เอสรานะครับได้มายังกรุงเยรูซาเล็มแล้วชุมชนชาวยิวเนี่ยก็ได้เกิดการปฏิรูปครั้งใหญ่นะครับภายในชุมชนก็คือมีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องการสมรสกับคนต่างชาตินะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะต้องมาพูดคุยเรื่องนี้กันเพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วก็ในปีที่ 445 ก่อนคริสตกาลนะครับก็เนหะมีก็ได้มายังกรุงเยรูซาเล็มนะครับแล้วก็เอสรานะครับได้อ่านหนังสือธรรมบัญญัติให้ประชาชนฟังนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการฟื้นฟูครั้งใหญ่นะครับในชุมชนชาวยิวพอถึงปี 433 ถึง 432 นะครับเนหะมีได้เดินทางกลับไปยังดินแดนเปอร์เซียนะครับแต่ว่ากลับไปแค่ช่วงสั้นๆนะครับก่อนที่จะกลับมาอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มอีกนะครับ
ครับก็อยากจะพูดถึงเนหะมีพอดีตอนนี้เราไม่ได้พูดถึงการสร้างกำแพงเมืองจริงๆในพระธรรมเนหะมีก็มีจุดที่เกี่ยวข้องการสร้างกำแพงเมืองซึ่งในสมัยเอสราก็ได้พูดถึงการสร้างพระวิหารแต่เนหะมีเนี่ยได้มาเน้นเรื่องการสร้างกำแพงเมือง แล้วก็คนอิสราเอลที่กลับไปช่วงแรกๆเนี่ยก็ไม่มีใครอยากอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มเพราะกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยไม่มีกำแพงเมืองนะฮะก็ถือว่าในพระธรรมเนหะมีเนี่ยเรื่องราวสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือการสร้างกำแพงเมืองแล้วก็ถูกคนต่างชาติซึ่งในสมัยพระคัมภีร์ใหม่ก็คือชาวสมาเรียนะที่พยายามจะต่อต้านไม่ให้การสร้างกำแพงเมืองสำเร็จแต่โดยพระคุณพระเจ้าในสุดในสมัยของเนหะมีเนี่ยก็ได้สร้างกำแพงจนสำเร็จนะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับผมงั้นเรามาดูโครงร่างด้วยกันนะครับเกี่ยวกับเนื้อหานะครับก็ขออนุญาตที่จะทำให้เห็นภาพรวมนะครับของพระธรรมทั้งสองเล่มเลยนะครับตามที่ปรากฏขึ้นมานะครับถ้าดูจากในพระธรรมเอสราก่อนนะครับก็ใน ช่วงต้นนะครับบทที่1ข้อ1ถึง4เนี่ยก็เป็นกฤษฎีกาของไซรัสนะครับอย่างที่กล่าวไปว่าเป็นคำประกาศนะครับอนุญาตนะครับให้เชลยต่างๆเนี่ยได้กลับไปยังบ้านเกิดของตัวเองรวมทั้งชาวยิวด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยชาวยิวมองว่าเป็นการทรงนำของพระเจ้านะครับที่ทำให้พวกเขาได้กลับไปยังภูมิลำเนาเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นครับบทที่1ข้อ5ถึงบทที่6ข้อ22นะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการบูรณะพระวิหารในกรุงเยรูซาเล็มนะครับเป็นหลักแล้วก็เอสราบทที่7ข้อ1ถึงบทที่10ข้อ44นะครับก็พูดถึงการฟื้นฟูชุมชนของชาวยูดาห์นะครับโดยการอธิษฐานและการปฏิรูปนะครับทางสังคมบางอย่างนะครับ และที่ในพระธรรมเนหะมีย์นะครับบทที่1ข้อ1บทที่7ข้อ73ครึ่งแรกนะครับเล่าถึงการบูรณะกำแพงเมืองเยรูซาเล็มนะครับอย่างที่อาจารย์เสรีได้กล่าวไปนะครับเป็นเหมือนภารกิจหลักนะครับของเนหะมีย์นะครับหลังจากนั้นครับบทที่7ข้อ73ครึ่งหลังนะครับถึงบทที่13ข้อ3เนี่ยก็พูดถึงการฟื้นฟูชุมชนของชาวยูดาห์นะครับโดยการอ่านธรรมบัญญัติแล้วก็บทที่13ข้อ4ถึงข้อ31นะครับก็พูดถึงการปฏิรูปต่างๆของเนหะมีย์นะครับที่ได้เกิดขึ้นในชุมชนของชาวยิวนะครับ
ครับก็ทั้งสองคนนะอย่างที่พูดไปตอนต้นนิดนึงก็คือว่าทั้งเอสราและเนหะมีเนี่ยได้ใช้ชีวิตเรียกว่ามีช่วงเวลาที่ซ้อนกันอยู่นะฮะทั้งสองคนที่มีความมุ่งมั่นคล้ายๆกันก็คือการที่จะพยายามให้ประชาชนเนี่ยใช้ชีวิตที่บริสุทธิ์ปราศจากการผสมปนเปื้อนกับความคิดของคนต่างชาติว่านั้นทั้งสองคนเนี่ยดูเหมือนว่าจะจริงจังแล้วก็ค่อนข้างจะเข้มงวดในการดำเนินชีวิตของคนอิสราเอลในสมัยนั้นนะฮะก็ภาษาหัวข้อนี้ก็ใช้คำว่าปฏิรูปอันนั้นก็ฟื้นฟูก็คือไม่ว่าจะเรียกว่าฟื้นฟูหรือปฏิรูปเนี่ยก็จะเป็นการทำบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายคลึงกันทั้งสองคนเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์งั้นมาดูเรื่องหัวเรื่องหลักแล้วก็สาระสำคัญนะครับที่ปรากฏในพระธรรมสองเล่มนี้ด้วยกันนะครับ เรื่องแรกนะครับก็คือการฟื้นฟูขึ้นใหม่ของประชากรของพระเจ้านะครับอย่างที่กล่าวไปนะครับว่าเรื่องราวตอนนี้นะครับเป็นประวัติศาสตร์เกี่ยวกับตอนที่คนอิสราเอลได้กลับจากการเป็นเชลยนะครับซึ่งการที่พวกเขาต้องตกไปเป็นเชลยเนี่ยก็เพราะว่าความบาปนะครับแล้วทำให้พระเจ้าต้องตีสอนลงโทษพวกเขานะครับดังนั้นเนี่ยในพระธรรมทั้งสองเล่มนี้นะครับก็จะยังคงย้ำอยู่นะครับว่าเป็นพระเจ้าเองนะครับที่ทรงเป็นผู้กระทำให้ประชากรของพระองค์ได้กลับสู่สภาพดีอีกครั้งหนึ่งนะครับภายหลังการตีสอนลงโทษของพระองค์นะครับ ก็ขอยกตัวอย่างนะครับในเอสราบทที่7ข้อ27ถึง28นะครับ สาธุการแด่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเราผู้ดลพระทัยของกษัตริย์ให้เสริมความงามแก่พระนิเวศของพระยาเวห์ซึ่งอยู่ในเยรูซาเล็ม และโดยความรักมั่นคงของพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้ามีความชอบต่อพระพักตร์กษัตริย์ และที่ปรึกษาของพระองค์และต่อหน้าพวกเจ้านายผู้ทรงอำนาจของกษัตริย์ และข้าพเจ้าก็มีใจกล้าขึ้นเพราะพระหัตถ์ของพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้าอยู่กับข้าพเจ้า และข้าพเจ้าได้รวบรวมบุคคลชั้นผู้นำจากอิสราเอลขึ้นไปกับข้าพเจ้า
ครับก็ทั้งเอสราเนหะมีเนี่ยเวลาจะเตรียมราชกิจของพระเจ้า ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้อธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้า แล้วก็ทั้งสองคนก็ได้ให้เครดิตหรือยกย่องว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่เขาทำสำเร็จนั้นก็เป็นการจัดเตรียมของพระองค์เอสราเนี่ยก็เห็นว่าเป็นที่ชอบต่อพระพักตร์กษัตริย์ ก็คือได้มีโอกาสขออนุญาตกษัตริย์ที่จะเดินทางกลับไปเนหะมีก็ทำนองเดียวกันก็ขออนุญาตกษัตริย์ที่จะกลับไปยังกรุงเยรูซาเล็มเหมือนกับพระเจ้าทำให้ทั้งสองคนเป็นที่โปรดปรานของกษัตริย์ของเปอร์เซียในสมัยนั้นนะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์แล้วก็หัวเรื่องต่อมานะครับที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของการรื้อฟื้นพันธสัญญาของประชากรของพระเจ้านะครับก็คือประชาชนชาวยูดาห์เนี่ยได้รับการรื้อฟื้นหรือฟื้นฟูจิตวิญญาณโดยการที่เขารื้อฟื้นธรรมบัญญัติด้วยนะครับซึ่งธรรมบัญญัติเนี่ยก็เป็นพันธสัญญานะครับระหว่างพระเจ้ากับบรรพบุรุษของพวกเขานั่นเอง ก็ในพระธรรมเอสราบทที่7ข้อ10นะครับพระเอสราได้ตั้งใจของท่านที่จะศึกษาธรรมบัญญัติของพระยาเวห์และทำตามและสอนกฎเกณฑ์และกฎหมายของพระองค์ในอิสราเอล ส่วนในเนหะมีย์บทที่8ข้อ13ก็กล่าวนะครับว่าณวันที่2หัวหน้าตระกูลของประชาชนทั้งหมดพร้อมกับพวกปุโรหิตและคนเลวีมาหาเอสราธรรมาจารย์พร้อมกันเพื่อจะศึกษาถ้อยคำของธรรมบัญญัติ
สิ่งที่อยากจะเน้น ที่นี่ก็คือการศึกษาก็ไม่ศึกษาเพื่อเป็นความรู้ แต่ว่าจุดเน้นในเอสราบทที่7ข้อ10ก็คือศึกษาเพื่อทำตามนะฮะก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกยุคทุกสมัย ถ้าคนรู้แต่ไม่ทำตามมันก็ไม่มีความหมาย ถ้าจะประยุกต์ใช้ในสมัยนี้ก็คือไม่ใช่แค่อ่านหรือฟังเทศน์แต่เราต้องนำสิ่งที่เราได้รับจากพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยนำมาใช้อย่างถูกต้อง ในชีวิตประจำวันของเรา อันนี้ถึงจะเป็นประโยชน์นะฮะ แล้วก็สาเหตุที่คนอิสราเอลถูกจับเป็นเชลย เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ทำตามธรรมบัญญัติของพระเจ้า พระเจ้าจึงลงโทษ ตอนนี้เมื่อเขากลับมาเนี่ยเอสราเนหะมีก็ต้องพยายามที่จะช่วยให้คนอิสราเอลเนี่ยรู้คือการศึกษาแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือทำตาม ฉะนั้นเขาจึงมีความเข้มงวดที่จะให้คนอิสราเอลทำตามธรรมบัญญัติของพระเจ้ามากทีเดียว
ครับขอบคุณครับอาจารย์แล้วซึ่งความตั้งใจนะครับจนเกิดเป็นความเข้มงวดนี้เองนะครับก็ ทำให้เราเห็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นบริบทเฉพาะเลยนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับในพระธรรมสองเล่มนี้ก็คือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประชากรของพระเจ้ากับคนต่างความเชื่อนะครับในพระธรรมเอสราเนหะมีนะครับก็บันทึกเหมือนกันนะครับว่าชาวยูดาห์นะครับที่ได้กลับมาเนี่ยได้พยายามนะครับที่จะแยกตัวออกจากคนต่างชาติที่ไม่เชื่อพระเจ้านะครับแล้วก็วงเล็บไปด้วยว่าในทุกแง่มุมเลยนะครับเพราะว่ามีทั้งพูดถึงการห้ามนะครับไม่ให้คนต่างชาติเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับในกิจทางศาสนา แล้วก็พูดถึงการสมรสด้วยนะครับห้ามการสมรสกับคนต่างชาติด้วยนั้นในทุกแง่มุมชีวิตเลยนะครับโดยที่เรื่องนี้ก็ไม่ใช่ตัวอย่างที่คริสเตียนในปัจจุบันจำเป็นต้องเลียนแบบหรือทำตามนะครับให้เหมือนกันนะครับแต่ให้เราเรียนรู้แล้วก็ถอดบทเรียนนะครับจากประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ส่งผลสืบเนื่องนะครับกลายมาเป็นบริบทเบื้องหลังในสมัยพันธสัญญาใหม่ด้วยนะครับอย่างที่อาจารย์เสรีได้มีกล่าวไปบ้างแล้วนะครับเรื่องของชาวสมาเรียที่มีปมขัดแย้งหรือพิพาทนะครับกับชาวยิวในสมัยพระเยซูคริสต์ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับจากพระธรรมเอสราบทที่4ข้อ3นะครับ เซรุบบาเบลเยชูอาและคนอื่นๆที่เป็นหัวหน้าของตระกูลในอิสราเอลพูดกับเขาทั้งหลายว่าพวกท่านไม่มีส่วนกับเราในการสร้างพระนิเวศถวายแด่พระเจ้าของเรา แต่พวกเราเท่านั้นจะสร้างถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตามที่กษัตริย์ไซรัสกษัตริย์แห่งเปอร์เซียทรงบัญชาไว้แก่เราก็ข้อความตอนนี้นะครับเป็นข้อความที่พวกผู้นำนะครับหรือหัวหน้าตระกูลในอิสราเอลเนี่ยพูดกับคนต่างชาตินะครับที่อยากจะขอมามีส่วนร่วมนะครับช่วยในการสร้างพระวิหารด้วยนะครับก็ตอนนี้บอกว่าพวกท่านไม่มีส่วนกับเรานะครับก็อยากจะแยกให้ชัดเจนนะครับขณะที่ในเนหะมีย์บทที่13ข้อ26นะครับข้อความตรงนี้เนี่ยก็เป็นคำพูดตอบข้อโต้แย้งนะครับเรื่องของการสมรสกับคนต่างชาตินะครับโดยที่ผู้ชายชาวยิวนะครับมักจะไปรับเอาผู้หญิงหรือลูกสาวของคนต่างชาติเนี่ยมาเป็นภรรยานะครับก็มักจะเป็นเหตุให้เกิดการหลงไปจากพระเจ้านะครับละทิ้งความเชื่อไปตรงนี้เนหะมีย์ก็ได้กล่าวไว้ครับว่า ซโลมอนกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ได้ทำบาปด้วยเรื่องหญิงอย่างนี้หรือท่ามกลางบรรดาประชาชาติไม่มีกษัตริย์พระองค์ใดเหมือนพระองค์ และพระเจ้าของพระองค์ก็ทรงรักพระองค์และพระเจ้าทรงกระทำให้พระองค์เป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลทั้งปวง แม้กระนั้นบรรดาหญิงต่างชาติก็เป็นเหตุให้พระองค์ทรงทำบาป ครับตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นกรอบมุมมองหรือแนวคิดบางอย่างนะครับของเอสราและเนหะมีย์นะครับหรือว่าผู้นำอิสราเอลสมัยนั้นนะครับ
ก็เห็นชัดนะครับว่า เป็นความเข้มงวดขึงขังจริงจังนะฮะแล้วก็ในเอสราบทที่4ข้อ3ก็คือแต่พวกเราเท่านั้น อันนี้ก็อยากจะบอกว่า คนยิวทั้งในอดีตในสมัยพระเยซูและในสมัยปัจจุบันก็จะมองคนต่างชาติเป็นพวกนอกกรอบหรือนอกข้อไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนในการทรงเลือกของพระเจ้า พวกเขามีความภาคภูมิใจว่าพระเจ้าทรงเลือกพวกเขา ก็ในพระคัมภีร์เดิมก็เป็นอย่างนั้นจริงนะครับ แต่ว่าสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนเราอยู่ในยุคของพระคริสตธรรมคัมภีร์ใหม่ แล้วก็เป็นยุคที่เราเห็นว่าพระเจ้าขยายพระพรของพระองค์มาถึงเรา เพราะฉะนั้นความแตกต่างจากพระธรรมตอนนี้กับในสมัยนี้ก็คือกรอบของพระธรรมเอสราเนมีเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดอยู่ในวงของอิสราเอลเท่านั้นนะครับ แล้วก็เรื่องการแต่งงานในสมัยเอสราเนมีก็คือถ้าคนอิสราเอลไปแต่งงานกับหญิงต่างชาติเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยก็บังคับให้พวกผู้ชายอิสราเอลเนี่ยต้องหย่าซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นวิถีที่แตกต่างกับคำสอนของอาจารย์เปาโลในพระคัมภีร์ใหม่นะครับก็คือว่าถ้าคนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าจะออกไปเองก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าไม่ได้บอกว่าให้เลิกลากันเลยนะครับอันนี้ก็มีความแตกต่างนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเราก็คงเข้าใจว่าทำไมสมัยนั้นต้องรุนแรงหรือเข้มงวดขนาดนั้นเพราะว่าจากบทเรียนของพวกเขาในประวัติศาสตร์ก็คือว่าผู้หญิงต่างชาติได้นำให้กษัตริย์โซโลมอนซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ดีในตอนแรกเนี่ยหลงไปจากทางพระเจ้าก็คือไปไหว้รูปเคารพของบรรดามเหสีหรือนางสนมที่เป็นคนต่างชาติเนี่ยก็เป็นบทเรียนที่เจ็บปวดของพวกเขาเขาก็ไม่อยากให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเขาก็เลยพยายามที่ไม่ให้ทำผิดอีกก็คือหลงไปจากทางของพระเจ้าอันนี้ก็เป็นความเข้มข้นเข้มงวดของคนในยุคของเอสราเนหะมีย์แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็เห็นว่าถึงแม้พวกเขาบางคนที่ถูกจับเป็นเชลยแล้วเวลาผ่านไปก็ลืมอดีตก็ยังกลับไปทำผิดเหมือนเดิมอีกนะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์เรื่องนี้เนี่ยถ้ามีโอกาสเราอาจจะหยิบมาพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับของคนของพระเจ้ากับคนต่างความเชื่อนะครับก็อาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับการประยุกต์นะครับบางอย่างที่เราสามารถมาทำความเข้าใจด้วยการเพิ่มเติมได้นะครับก็สรุปนะครับเกี่ยวกับพระธรรมเอสราเนหะมีย์เบื้องต้นนะครับที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้นะครับพระธรรมเอสราเนหะมีย์นะครับบอกเล่าเรื่องราวจากมุมมองของทั้งสองท่านเป็นหลักนะครับเกี่ยวกับชุมชนชาวยูดาห์ในช่วงเวลากลับจากการเป็นเชลยที่บาบิโลนนะครับ แล้วก็เนื้อหาพระธรรมทั้งสองเล่มนี้ครับดูเหมือนจะมาจากแหล่งข้อมูลที่หลากหลายครับโดยมีทั้งจากบันทึกความทรงจำของเอสราเนหะมีย์เองและจากแหล่งอื่นๆด้วยนะครับก็ไม่ว่าเราจะยึดถือตามทัศนะแบบไหนก็ตามนะครับว่าจะเป็นผู้รวบรวมโดยเอสรานะครับหรือโดยกลุ่มคนในช่วงเวลาหลังจากเอสราอีกทีหนึ่งก็ตามนะครับก็ถูกรวบรวมเข้ามาอย่างมีเอกภาพนะครับในเนื้อหาแล้วก็เราสามารถเชื่อถือได้ครับแล้วก็เรื่องราวในพระธรรมทั้งสองเล่มนี้ครับแสดงให้เห็นถึงความรักมั่นคงของพระเจ้านะครับต่อประชากรของพระองค์ภายหลังการลงโทษนะครับและความแน่วแน่ในการอุทิศตนของประชาชนชาวยูดาห์นะครับที่ได้รับการฟื้นฟูอย่างน้อยที่สุดในแง่หนึ่งนะครับพวกเขาก็เรียนรู้จากความผิดพลาดความล้มเหลวในอดีตนะครับแล้วก็พยายามอยากที่จะเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขนะครับทำให้ไม่เหมือนเดิมนะครับผมก็หลายเรื่องที่เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเอามาเลียนแบบให้เหมือนกันนะครับอาจจะไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีที่สุดในทุกเรื่องแต่ว่าเราก็เรียนรู้จากหลักการหรือว่าถอดบทเรียนนะครับสำหรับบริบทคริสเตียนเราปัจจุบันได้อีกทีหนึ่งนะครับ
เพิ่มนิดนึงครับก็เกี่ยวกับตัวเนหะมี คือลักษณะการสื่อสารระหว่างพระเจ้ากับเนหะมีย์หรือเนหะมีย์กับพระเจ้าเนี่ยเราจะเห็นว่าเนหะมีย์ไม่มีพิธีรีตองในการอธิษฐานมาก เนหะมีย์เวลาบันทึกแล้วก็พูดถึงว่าเนหะมีย์จะอธิษฐานเนี่ยเนหะมีย์ก็อธิษฐานเลยพูดกับพระเจ้าเลยซึ่งเราก็จะสังเกตว่าอันนี้เป็นช่วงอธิษฐานก็คือที่เนหะมีย์ใช้สรรพนามพิเศษขึ้นมานิดนึงโดยไม่มีเครื่องหมายคำพูดเลยนะครับไม่มีการบอกว่าข้าพเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้าว่าอย่างนู้นอย่างนี้หรือขอพระองค์อะไรเงี้ยไม่มีคำว่าอาเมนไม่มีคำว่าข้าแต่พระเจ้าโปรดฟังคำอธิษฐานแต่ว่ารู้เลยว่าเนมีอธิษฐานกับพระเจ้าก็คือว่าก็อยากให้เราอธิษฐานแบบเป็นธรรมชาติเมื่อมีปัญหาปุ๊บก็สามารถใช้ความคิดก็ได้หรือคำพูดก็ได้นะครับที่จะพูดกับพระเจ้าโอ้ขอพระเจ้าช่วยจัดการกับเรื่องนี้ในเวลานั้นเลยไม่ต้องคอยกลับบ้านค่อยไปอธิษฐานนะครับหรือไม่ต้องไปขอให้อาจารย์ที่โบสถ์อธิษฐานเราสามารถอธิษฐานกับพระเจ้าแบบทันทีทันใดนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวชีวิตของเนหะมี
ครับขอบคุณครับอาจารย์ก็เป็นเนื้อหาสำหรับวันนี้นะครับวันนี้เราอยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับศึกษานะครับประวัติศาสตร์สมัยอาณาจักรเปอร์เซียด้วยกันนะครับพี่น้องสามารถย้อนดูตอนอื่นของเราได้นะครับซึ่งเราได้นำเสนอประเด็นจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับศึกษานะครับเล่มปัญญานิพนธ์และก็กวีนิพนธ์ไปแล้วนะครับแล้วก็จากนี้เราก็จะมาศึกษาในพระธรรม3เล่มนี้ด้วยกันครับคือเอสราเนหะมีย์และเอสเธอร์นะครับก็หวังว่าจะได้นำเสนอเรื่องที่น่าสนใจและจะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องทุกท่านครับ
ก็คิดว่าพระธรรมเอสราเนหะมีย์ก็เป็นเรื่องราวที่น่าจะเห็นชัดเจนถึงความกดดันแรงเสียดทานของคนที่เชื่อพระเจ้าอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็คิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีแน่นอนมีบางอย่างเป็น case study ที่เฉพาะเจาะจงซึ่งเราอาจจะไม่ต้องทำทุกอย่างเหมือนกันแต่อย่างน้อยก็ให้เราเข้าใจว่าเรามีพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่ที่ทรงอยู่เบื้องหลังและพระองค์พร้อมที่จะช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆโดยการที่เราพึ่งในพระองค์แล้วก็ปฏิบัติก็คือทำด้วยแล้วก็อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าด้วยนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในวันนี้นะครับขอให้บทเรียนในวันนี้เป็นประโยชน์กับทุกท่านและสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงของท่านด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ